สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ IJSO รอบที่ หนึ่ง ครั้งที่ สิบเจ็ด ปี สองพันหกสิบสาม โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 21 กันนะครับ โจทย์ข้อที่ 21 สั้นๆ ง่ายๆ นะครับ ให้ sin a บวก cos a เท่ากับ square root ของสามส่วนสองนะครับ โจทย์ให้หาค่าของ sin กำลัง ห้า a บวก cos กำลัง ห้า a นะครับ หารด้วย sin a บวก cos a ว่ามีค่าเท่าไหร่ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ sin a บวก cos a เท่ากับ square root สามส่วนสองนะครับ เป็น square root ของสามส่วนสองเลยนะครับ ผมจะจัดรูปนิดนึงก่อนที่จะเอาไปคิดต่อจากนี้นะครับ ผมจะจัดรูปนิดนึงคือ root สามส่วนสองเนี่ยครับ เอ่อหมายถึงว่า square root ของสามส่วนสองเนี่ยก็คือมันสามารถแยกออกมากลายเป็น root สามหาร root สองแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะคูณ root สองทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพื่อให้ตัวส่วนเนี่ยไม่ติด square root แล้วเผื่อจะคิดเลขง่ายขึ้นนิดนึงครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ root สามคูณ root สองด้านบนจะมีค่าเท่ากับ root หกครับ root สองคูณ root สองด้านด้านล่างก็จะมีค่าเท่ากับสองนั่นเอง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ goal ก็คือเราจะหาค่าของ sin กำลัง ห้า a บวก cos กำลัง ห้า a นะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ให้ sin a บวก cos a มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอออันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราหาค่าตรงนี้ครับแล้วเอามาแทนค่า แล้วมาคิดดูว่าพอมาหารกันว่าเราจะมีค่าเท่าไหร่ คราวนี้ goal ก่อน เราจะหาค่า sin กำลัง ห้า a บวก cos กำลัง ห้า a ได้ยังไงนะครับ เออปกติเนี่ย ตรงนี้เราสามารถอาจจะคิดได้หลายแบบเนาะ ก็คือหมายถึงว่าอาจจะหารกันก่อนเนาะ เพราะว่า sin กำลัง ห้า a บวก cos กำลัง ห้า a น่าจะมี sin a บวก cos a เป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ ก็อาจจะแยกตัวออกมาก็ได้เป็นอยู่ในแง่ของพหุนามนะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ ผมคิดอีกแบบหนึ่งก็คือผมอาจจะยกกำลังห้าตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วค่อยๆจัดรูปออกมาก็จะคิดเลขถึกนิดนึงนะครับ อีกแบบหนึ่งที่ผมเสนอก็คืออาจจะเป็นแบบค่อยๆจัดรูปก็คือเออเราหาเลขที่มันใกล้ๆกันแล้วมาคูณกันเนาะ สมมติว่าผมจะใช้แทนที่จะยกกำลังห้าไปเลยในสมการนี้นะครับ ผมอาจจะใช้ sin a บวก cos a แล้วคูณกับ sin กำลัง สี่ a บวก cos กำลัง สี่ a แล้วจัดรูปอีกนิดนึงนะครับ คูณกันมันก็จะมีพจน์เป็น cos กำลังห้ากับ sin กำลัง ห้า a แน่ๆ แต่มันก็จะมีพจน์อื่นอย่างเช่นเอ่อ cos a คูณกับ sin กำลัง สี่ a แล้วก็ sin a คูณกับ cos กำลัง สี่ a เป็นต้น ซึ่งก็อาจจะทำให้ต้องคิดเลขอีกชั้นหนึ่งว่า เอ๊ะเราเลขที่เหลือล่ะ ตรงนี้คิดจะคิดยังไงนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเสนอคู่นี้ครับ ก็คือ sin กำลัง สาม a บวก cos กำลัง สาม a คูณกับ sin กำลัง สอง a บวก cos กำลัง สอง a นะครับ เพื่อให้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะสมมุติว่าให้ sin a เป็น x แล้วก็ cos a เป็น y นะครับ จากนั้นมาพิจารณาตัวที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ะกระจายเข้าไปนะครับ x กำลังสามคูณ x กำลังสองได้ x กำลังห้านะครับ x กำลังสาม คูณ y กำลังสองได้ x กำลังสาม y กำลังสองนะครับ ต่อมาครับ คู่ y เช่นกันครับ y กำลังสามคูณ x กำลังสองได้ y กำลังสาม x กำลังสองนะครับและสุดท้ายครับ y กำลังสามคูณ y กำลังสองกลายเป็น y กำลังห้านะครับ เนื่องจากว่าเราการหาค่าของเอ่อ x กำลังห้าบวก y กำลังห้าเนาะก็เอามาไว้ด้วยกันก่อนนะครับจะเห็นว่าพจน์ตรงกลางนะครับมันจะมีตัวร่วมอยู่ก็คือเป็น x กำลังสอง y กำลังสองเป็นตัวร่วมนะครับผมจะดึงตัวร่วมออกมาเนาะจะกลายเป็น x กำลังสอง y กำลังสองนะครับแล้วก็คูณกับ x บวก y นั่นเอง ซึ่ง x บวก y เราทราบค่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะหาค่าต่อได้เนาะ จากนั้นเออสิ่งที่เรายังไม่รู้ที่เราอาจจะต้องไปคิดต่อเนี่ยด้วยความที่ goal ของเราเนี่ยต้องการสิ่งนี้นะครับ goal ของเราก็คือต้องการหาค่าของ x กำลังห้าบวก y กำลังห้านะครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้ที่ต้องไปหาก็คือ x กำลังสอง y กำลังสองนะครับ แล้วก็ x กำลังสามบวก y กำลังสามนั่นเอง นะครับ สิ่งที่เรารู้แล้วก็คือ x บวก y คือเรารู้แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่เรารู้แล้วก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยมันคือเอกลักษณ์ของ Trigonometry นั่นเองนั่นก็คือเป็น sin กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ผมจะจัดรูปย้ายข้างก่อนนิดนึงนะครับคือ x กำลังห้า บวก y กำลังห้า มีค่าเท่ากับ x กำลังสามบวก y กำลังสาม คูณ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง แล้วก็ลบกับ x กำลังสอง y กำลังสองแล้วก็คูณกับ x บวก y นะครับ ซึ่งจากที่เรารู้ว่าเอกลักษณ์ Trigonometry คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งเนาะนะครับ จะกลายเป็น x กำลังสามบวก y กำลังสามครับ อันนี้เป็นหนึ่งเนาะตัดไปเลยหนึ่งคูณ x กำลังสามบวก y กำลังสามก็ได้เป็น x กำลังสามบวก y กำลังสามเหมือนเดิมนะครับลบ x กำลังสอง y กำลังสองคูณ x บวก y จัดรูปต่ออีกนิดนึงเช่นกันนะครับตัว x กำลังสามบวก y กำลังสามนะครับผมจะแยกตัวประกอบออกมาก็จะกลายเป็น x บวก y คูณกับ x กำลังสอง ลบ xy บวก y กำลังสองครับ แล้วก็ ลบพจน์เดิมครับคือลบ x กำลังสอง y กำลังสอง คูณ x บวก y ครับ จากนั้นดึงตัวแปรร่วมออกมานะครับกลายเป็น x บวก y คูณกับ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง ลบ xy แล้วก็ลบ x กำลังสอง y กำลังสองนะครับ เห็นไหมผมดึงตัวแปร x บวก y ตัวร่วมนี้ออกมาครับ มาไว้ข้างนอกตรงนี้เนาะ แล้วจากนั้นก็คือมันจะเหลือพจน์ข้างในก็คือเป็น x กำลังสองลบ xy บวก y กำลังสองก็คือพจน์นี้นะครับ ผมแค่ดึง y กำลังสองมาไว้ข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็เออพจน์ข้างหลังเนี่ยก็จะเหลือเป็นลบ x กำลังสอง y กำลังสองนะครับ ทีนี้พจน์นี้เนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรายังไม่รู้ที่ต้องหาค่าต่อนั่นก็คือเป็นตัว xy กับ x กำลังสอง y กำลังสองนั่นเองนะครับ ก็คือพอหาค่า xy มาได้แล้วยกกำลังสองก็จะหาค่า x กำลังสอง y กำลังสองมาได้นะครับ ดังนั้น step ต่อมาที่เราจะต้องคิดก็คือ เราต้องหาค่าของ x คูณ y ให้ได้นะครับ ว่าแต่ว่าเราจะหาค่า x คูณ y ยังไงได้บ้างนะครับ ก็มากลับมาพิจารณาที่ตัวสมการนี้นะครับ sin a บวก cos a เท่ากับ square root สามส่วนสองหรือก็คือเอ่อ root หกส่วนสองนั่นแหละนะครับ การที่เราจะหาค่าตัวเอ่อ x คูณ y ได้เนี่ยก็คือเกิดมาจากการยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะ มันก็จะมีพจน์ของ x กำลังสองบวก สอง xy บวก y กำลังสองนะครับ ก็จะมีพจน์ สอง xy อยู่ตรงกลาง ก็จะหาค่าของ xy ออกมาได้นะครับ อ่ะยกกำลังสองเลยนะครับ จะกลายเป็นหน้ากำลังสองครับ คือ x กำลังสองบวก สอง xy บวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับ square root หกกำลังสองกลายเป็นหกเนาะ แล้วก็สองกำลังสองกลายเป็นสี่นะครับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งเนาะ พจน์นี้คู่นี้นะครับ จากเอกลักษณ์ Trigonometry ที่พูดถึงเมื่อสักครู่ จะกลายเป็น สอง xy เนี่ยมีค่าเท่ากับหกส่วนสี่ลบหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนสี่นั่นเอง เกิดจากการที่เอ่อ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่งเนาะ มันจะกลายเป็นเอ่อ สอง xy บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมย้ายหนึ่งไปฝั่งขวานิดนึงก็จะกลายเป็นหกส่วนสี่ลบหนึ่งจึงกลายเป็นสองส่วนสี่นะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ เพราะฉะนั้น xy จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอาสองลงไปหารนะครับของฝั่งซ้ายเนาะ จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ อันนี้เรียบร้อยก็เอาไปแทนค่าในตรงนี้เลยนะครับ เมื่อแทนค่านะครับ ก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับ x บวก y ก็คือ root หกส่วนสองที่เราคิดเมื่อสักครู่ครับ ตัว x กำลังสองบวก y กำลังสองคือหนึ่งเนาะ แล้วก็ลบ xy ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่ครับ แล้วก็ x กำลังสอง y กำลังสองก็คือจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่กำลังสองเนาะ ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสิบหกนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการหาค่าของเอ่อ x กำลังห้าบวก y กำลังห้าเนาะ หารด้วย x บวก y นะครับ จึงมีค่าเท่ากับเอ่อ root หกส่วนสองนะครับ ก็คือ x บวก y นั่นแหละ ความจริงผมไม่ต้องแทนค่า root หกส่วนสองเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเราก็จะตัด x บวก y ออกไปได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็หนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสิบหก หาร ด้วย รูทหกส่วนสองนะครับ ก็ตัดกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับผมคิดเป็นเออคอรนอของหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสิบหกเลยเนาะตัวตัวตัวส่วนข้างล่างเนี่ยคอรนอก็คือเป็นสิบหกนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นสิบหก ลบสี่ ลบหนึ่ง หารด้วยสิบหกนั่นเอง นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด หารด้วยสิบหก โอเคครับก็ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ